สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ PP และตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ PP พาทุกคนมาอยู่ที่วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว วัดสวยเรืองแสงอัศจรรย์แห่งแรงศรัทธา หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ และถ้าทุกคนได้มีโอกาสแวะเวียนมาเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานี แล้วยังไม่มีของฝากติดไม้ติดมือไปฝากคนที่คุณรัก วันนี้ PP ก็มีผลิตภัณฑ์จากกลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์สว่างวีระวงศ์มาแนะนำค่ะ จะมีสินค้าอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์สว่างวีระวงศ์กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้พี่แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายรุ่งทวีคำแข็ง ปัจจุบันเป็นประธานกลุ่มแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์อำเภอสว่างวีระวงศ์
ค่ะจริงๆแล้วหลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบที่อำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ เป็นพื้นที่ที่มีการปลูกมะม่วงหิมพานต์กันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับผมอำเภอสว่างวีระวงศ์ครับจะมีพื้นที่เพาะปลูกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ประมาณ1,000 ไร่ครับ ผลผลิตต่อปีจะตกอยู่ที่ประมาณ 2,000 ตัน แต่ส่วนกลุ่มของเราจะรวบรวมได้อยู่ประมาณ 200-300 ตัน แล้วก็จะเก็บไว้แปรรูปประมาณ 6-7 ตันครับ
แต่จริงๆต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นที่เรามารวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจชุมชนในตอนแรกเนี่ยก็เพื่อมีอำนาจในการต่อรองราคาผลผลิตให้กับเกษตรกรในกลุ่มใช่ไหมคะ
ครับผมจะรวบรวมผลผลิตไว้พ่อค้าคนกลางก็จะมารับไปเขาให้ราคาเท่าไหร่เราก็ขายเท่านั้นต่อมามันช่วงโควิดราคามันตกต่ำก็เลย หันมาแปรรูปครับในประมาณ 3-4 ปีเพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วก็ต่อรองราคาสินค้า ให้ เกษตรกรและชาวสวนเราได้รับประโยชน์หรือว่าส่วนต่างที่เกิดขึ้นจากกลุ่มของเราคือเราจะซื้อในราคาที่สูงกว่าพ่อค้าคนกลาง มารับซื้อจาก ชาวสวน กิโลละบาทถึง2 บาทครับจะได้ส่วนต่างตรงนั้น
จุดพลิกผันที่จากที่เรารวมกลุ่มกันเพื่อที่จะมีอำนาจต่อรองราคาเฉยๆ แล้วมาแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยเกิดจากอะไรคะ
ด้วยความที่เราเป็นเกษตรกร เพราะว่าพ่อค้าคนกลางรับไปแปรรูปมาขายให้เรา เขาจะเพิ่มมูลค่า แต่เราถูกกำหนดราคาให้เท่าไหร่เราก็ต้องขายเท่านั้น แต่พอเรามาแปรรูปเอง มันจะเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้า ทำให้เราสามารถที่จะต่อรองราคาได้
ซึ่งสิ่งที่ทำให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์ของที่นี่นะคะ มีความหอมแล้วก็มีรสชาติที่อร่อยไม่เหมือนที่อื่น ก็คือเทคนิคและกระบวนการในการทำนั่นเอง พอจะกระซิบบอกเราได้ไหมคะว่ากระบวนการทำเนี่ยทำยังไงบ้างคะ
ครับมะม่วงหิมพานต์ที่อำเภอสว่างเราจะมี เมล็ดที่มีคุณภาพคือเม็ดที่โตเนื้อเยื่อเยอะ แล้วก็ ส่วนที่เราต่างจากทางอื่นก็คือเราจะนึ่งเพื่อที่จะให้ได้รสชาติที่หอมแล้วก็อร่อย
แล้วกระบวนการทำในการผลิตแปรรูปอะค่ะทำยังไงบ้างคะพี่
ก็คือเก็บเม็ดสดจากสวนมาตาก ไว้ 3-4 แดด แล้วเราก็เก็บไว้ เพื่อที่จะแปรรูป แล้วเราค่อยนำมานึ่ง แล้วก็มากระเทาะ แล้วก็มาอบ ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อลดในการลดต้นทุน แล้วก็ช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วย เพราะว่าเราใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช้เชื้อเพลิงในการอบ
แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเราอะค่ะ มีกี่แบบกี่รสชาติคะพี่
ครับ ตอนนี้เราทำอยู่2แบบครับ คือแบบเม็ดขาวคือ ขายกิโลกรัมละ400 บาท ส่วนเม็ดคั่วเกลือจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ500 บาท เราจะทำอยู่2แบบครับ คือ แบบคั่วเกลือบรรจุ200 กรัมจะจำหน่ายอยู่ที่100 บาท ส่วนเป็นเม็ดขาวจะบรรจุ500 กรัมก็จะขายอยู่ที่200 บาท คือครึ่งกิโลครับ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าการรวมกลุ่มของเราอะค่ะ นอกจากจะช่วยในเรื่องของการต่อรองราคาผลผลิตแล้ว ยังช่วยในเรื่องของการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนที่ว่างงานด้วยใช่ไหมคะ
ครับ คือ ทางกลุ่มของเราก็มีความภูมิใจครับที่ได้สร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชน เพราะว่าหลังจากที่เราเสร็จจากการทำไร่ทำนาว่างงานเราก็มาเอางานจากกลุ่มของเราไปทำเพื่อที่จะได้มีรายได้ให้เกิดขึ้นในชุมชน แล้วก็สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชน คือคนที่มีสวนมีมะม่วง ทางกลุ่มของเราก็สามารถที่จะรับซื้อในราคาที่สูงกว่าท้องตลาด เพราะว่าเราเอามาแปรรูปเองมันก็จะได้ส่วนต่างให้เกิดขึ้น
และเนื่องจากผลิตภัณฑ์ของที่นี่น่าสนใจนะคะทำให้น้องๆจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี และธนาคารออมสินในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ได้เล็งเห็นและเข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ของชุมชนด้วยเราเข้ามาทำอะไรให้บ้างคะพี่
ครับผม ครับทาง มหาลัยราชภัฏอุบลจะได้เข้ามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือพัฒนา product เปลี่ยนจาก product เดิม คือพัฒนาให้มัน ดูดีแล้วก็เป็นที่น่าดึงดูดใจของคนที่พบเห็นแล้วก็ช่วยในการ ให้สอนให้เราคัดเม็ดเพื่อที่จะได้เพิ่มราคาอัปเกรดราคาขึ้นไป ให้ได้ราคาที่สูงขึ้นส่วนต่างมากขึ้น
และอย่างโครงการต่อเนื่องในปีนี้ล่ะคะ เราจะทำอะไรกันบ้าง
ครับจะทำถ่านจากเปลือกมะม่วงครับ
เพราะเราเชื่อว่าเศรษฐกิจฐานรากเป็นตัวชี้วัดความเข้มแข็งขององค์กรชุมชน รวมไปถึงความรับผิดชอบต่อสังคมในด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องไปพร้อมๆกันด้วย เราจึงมุ่งมั่นที่จะไม่หยุดพัฒนาองค์กรชุมชน ให้เติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงนั่นเองค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ให้พี่รุ่งทวีช่วยฝากช่องทางการสั่งซื้อสินค้าของกลุ่มเราหน่อยค่ะ
ครับ ช่องทางการสั่งซื้อสินค้าก็ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ 0933206298 แล้วก็ศูนย์โอท็อปอำเภอสว่างวีระวงศ์กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปเม็ดมะม่วงหิมพานต์บ้านคำนกเป้าอำเภอสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานี
ใครที่อยากทานเม็ดมะม่วงหอมๆนะคะ มันๆเคี้ยวเพลินแบบนี้ สามารถสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่พี่รุ่งทวีให้ไว้ได้เลยค่ะ จะซื้อไปทานเองก็ดี จะซื้อไปฝากคนที่คุณรัก ก็เป็นของฝากที่คนรับถูกใจ คนให้เป็นสุขแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วค่ะทุกคน กลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่รุ่งทวีมากๆที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม